40,000 40,000กลมๆ40,000
ผ่อน36 เดือนได้ไหม
40,000ที่อะไรแจ็คที่นี่
อันได้เวลา240อะต่อเดือนนะอะ12 เดือนจ่าย12 เดือนด้วยอะ ก็ดี
เฮ้ยเต๋ซื้อเสื้อให้กูยัง
ครับ
ซื้อเสื้อยัง
เดี๋ยวคืนนี้ฮะคืนนี้
กูจะซื้อมาทำคลิปอะทำให้กูด้วยนะ
ทำคลิปอะไรครับ
คือกูจะทดลองเสื้อมึงไงว่าดีจริงป่ะต้อง2,000 กว่าบาทจะเอามาเผาดูว่ามันกันไฟได้ไหม
แล้วพี่
ทำไมงั้นลุงแมวไปลากรถเลยอะ
ไม่ทำไมไม่ลองกับเสื้อแบบปกติก่อนนะว่ามันติดไฟไหมอ่ะ
ไม่
วันนี้ได้เพราะผมผ่านเมื่อวานมาแล้วขอบคุณครับ
เสื้อมันคืออะไรเสื้อมันคือผ้าถูกต้องไหม และผ้าก็เป็นชนวนในการติดไฟถูกต้องไหม
เอาของมึงอาจจะแบบเหนือกว่านั้นไง
สวัสดี
เหนือกว่านั้น มันก็คือเสื้อ
รีวิวเสื้อนี่รีวิวเสื้อเลย เปิดขายเปิดขายเปิดขายเร็วเปิดขายเสื้อก่อน
ครับวันพรุ่งนี้ครับ 1 ทุ่มครับมีแค่100 ตัว
เฮ้ยวันนี้มันมีประกาศแล้วไม่ใช่หรอ
ผิดครับทีมงานมันหล่อนครับอย่าไปกด
แล้วเอาแล้วต่อ
ครับ 1 ทุ่มครับ 1 ทุ่มมีแค่100 ตัวในแต่ละตัวถ้ากดสั่งตามออเดอร์ ก็มันจะสลักโค้ดตัวเลขไว้0 ถึง 100
เฮ้ยกูขอเลข9กับเลข8ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ที่ช่องทางการจองที่ไหนครับ
ไม่ VIP อ่ะได้ไหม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 ขอเลข9กับเลข8ขอได้ไหมแค่นี้
เดี๋ยวจะบอกเขาให้ได้ครับ
โอเคสัญญาแล้วนะเลข9เลข8นะ
ครับ
โอเคสองตัวสองตัวโอเคต่อช่องทาง
หน้าเพจเลยครับ
Adidas Thailand เหรอเพจ Adidas Thailand เหรอเป็นสีเพจไหนเนี่ย
Golden Jet ครับ
อ๋อ Golden Jet
กี่โมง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 
1 ทุ่มฮะ1 ทุ่ม
สวยจริงสวยจริงสวยจริงของจริงของจริงกันไฟได้ไหมลากรถ10
ไม่ได้
มาลากรถน่าจะได้อยู่ลุงแต่กันไฟผมว่าไม่น่าได้ตอนนี้
เอาเหรอ
ลากรถน่าจะได้ลากรถได้อยู่ผมว่า
เก็บน้ำได้ดีเป็นเสื้อเก็บน้ำได้ดีถ้าน้ำท่วมเดี๋ยวบ้านก็เอาไปอุดได้ ไปวางไว้ทั้งตัวเสื้อน้ำก็หายท่วม
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
2,490ครับในนั้นจะมีกล่องด้วยจะมีกล่องที่แบบเป็น limited อ่ะก็เหมือนกันทำแค่ครั้งเดียวในชีวิตไม่ทำอีกแล้ว
เชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่งสวัสดี
ขนาด
รุ่นกันตาย
ผมจะติดตามเรื่อยๆ
แบรนด์แบบนี้มันเหมือน Off-White เลย
แรงจัดเลย
Off-White นี่เป็นหมื่นของมึงนี่2,000นะโคตรถูกไอ้สัตว์
ราคาขึ้นแน่นอนอ่ะเสื้อเสียตีอ่ะ
แล้วผ้าเดียวกับรุ่น high ของทั่วของยี่ห้ออื่นทั่วไปฮะ
เหมือนของพี่แม็ก
ของ OVP เลยใช่เหมือนกันเด้เลย
เคว่ะของจริงของจริงของจริง
ขอบคุณมาก
แกกูจอง100ตัว
แค่100 ตัวเหรอมีแค่100ตัวเหรอ
แกกูจอง100ตัวได้ไหมแล้วกูก็มาขาย
จะสั่งกี่ตัวก็ได้ไม่ได้กักครับจะสั่งกี่ตัวก็ได้
อ๋อไม่มีแบบว่า100เอาไหนบอกว่า100ตัว
ก็100ตัวไม่ใช่หมายถึงว่าคนนึงจะสั่งกี่ตัวก็ได้ตามใจแต่ก็
จำกัด100ตัว
เอางี้งั้นกูจอง100ตัวเดี๋ยวกูมาขาย 3,500 ได้ป่ะกูว่าออก ว่าออก
ทำเพื่ออะไร
ไม่ก็ได้ปะล่ะเดี๋ยวกูโอกาส3,500ไงกูว่าออก100%แป๊บเดียวเอาไม่ได้หรอ
ไม่มีหรอก ไม่มีใครซื้อหรอก
อ่ะ
มันทันอยู่แล้วไม่มี
งั้นเอาเลย100 ตัว
ไงก็กดมันกดทันกันอยู่แล้วมันไม่มีต้องซีเรียสนะครับมัน
ไม่เสียติทั้งหมดมี100 ตัวเหรอ
ใช่มันอาจจะมีตัวที่แบบอ่ะ แบบเราก็พูดว่ามีอาจจะตัวแบบน้องจองให้น้องจองน้องอยากได้ก็อ่านให้น้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้น้องไปกดสั่งนะอะไร
แล้วตอนนี้ธนาคารจองไปกี่คนแล้วอ่ะ
อ๋อจองไป80 คนแล้วดิผมว่า
มันก็มีบ้างมันบอกไม่ได้เนี่ยมันก็มีเนี่ย แต่มันก็
เฮ้ยใครจองเสื้อไอ้ตีบ้างอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่มี
เขายังไม่ให้จองไม่ใช่เหรอครับ
ไม่จอง
ไม่เราก็จองก่อนไงเราเด็กเส้นน่ะไอสัตว์กูเส้นได้ปะ
พี่ตีผมขอจองตัวนึงได้ปะล่ะ
ได้
เอ้ยเส้นได้ไอ้เหี้ยไม่มาตรฐานสองมาตรฐานว่าไอสัตว์ดูดิ
พี่ตีขายเท่าไหร่นะพี่
ก็พี่อ่ะอะไรก็มาอ่ะโอเคไม่มีจอง รอทุ่มหนึ่งเปลี่ยนก็กดทุ่มหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เห็นปะเห็นปะก็เนี่ย
อยากได้กูใส่โชว์ไงเอามาใส่โชว์ไง
อ๋อ
พี่ตีลดให้น้องได้ไหม ลดให้น้องนิดนึง
ฟรีเลยฟรีเลย
พวกกัน
ต้องฟรี
พวกกัน
พวกกัน
จริงพี่พวกกันพี่
เคยเห็นไหมเวลาเขาเปิดธุรกิจกันเขาก็
พวกกันต้องอุดหนุนพวกกันถูกป่ะ
ผมไม่เคยเห็นเสื้ออะไรขนาดนั้นนะ
ไม่เสื้อ JK กูยังไม่มีใครสนับสนุน
ไม่เสื้อเสียตีใส่ลากรถได้นะกูบอกก่อน
พี่
2,000 เท่าไหร่นะเสียตี
น้องจะจ่ายตังค์
ผมไปอุดหนุนพี่จริงผมไปอุดหนุนพี่จริง
ไม่กูไม่เอาไงกูไม่เอาไงแต่มึงอ่ะมึงก็พูดแบบกูดิตีฟรีได้ปะ
เออพี่ตีฟรีได้ไหมอ่ะ
ได้ปะ
พี่ตี
คือต้องบอกก่อนว่าต้องพูดก่อนว่าเงินทั้งหมดที่ทำน้องไม่มีกำไรน้องไม่เอากำไรเข้าตัวเลยน้องออกทุนเพื่อไปต่อยอดใน
ตีไม่ฟรีอ่ะแจ็ค JK ไม่ฟรีป่ะ JK ได้ฟรีป่ะ
ฟรี
ไอ้ตียังไงเนี่ยพวกกูอยู่เนี่ยเรียนรู้กันแค่นี้กัน
โอ้ยร้องไม่มีกำไร
จริงๆไม่มีกำไรก็มีสักบาท
อยู่แค่นี้อยู่กันแค่นี้
บาทหนึ่งก็เรียกกำไรหรือเปล่า
ไม่มีบาท
มึงนับดิมึงนับก่อนมึงนับก่อนกี่ตัวเนี่ย1 2
บาทหนึ่งก็ไม่มีอันนี้พูดจริงๆ
100 ตัวเนี่ย100 ตัวโดนตัวละ26 ตัวเนี่ยได้ไหม
ต่อแถวเลย
ได้ไหม26 ตัว
26 ตัวเราคูณ 2,300นี่ว่าไอ้ตีต้องเสียตังค์เท่าไหร่
40,000 40,000เองพี่โอ้ยได้เงินเดือนเป็นแบบ5-6 แสนเนาะ
59,000เสียตีทั้งหมด59,800
200เขา60,000พี่
ตีไป60,000กลมๆค่า EMS ด้วย
เออส่งให้ด้วยส่งฟรีด้วยส่งฟรีด้วย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับทุกคนขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับผมครับพี่ตีขอบคุณครับพี่
ไม่ฟังความหมายที่ทำเสื้อนี้มาเนี่ยคือ
จะมาแจกน้องๆในแก๊ง
FC ไม่กู FC มึงกู FC พวกกู FC มึงไม่
ไม่ใช่
FC ครับ FC
ครับ
FC ครับ FC ครับ FC พี่ตี
ตามพี่ตีมานานนะครับ
FC ครับพี่
อันนี้พูดตรงๆพูดตรงๆก็คือเสื้อเนี่ยทำมาเพื่อแบบ เข้าใจไหมถ้าวันหนึ่งกูไม่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหเหี้ยมา
ไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่จะพูดเรื่องเศร้าเพื่อ
ไม่ซื้อนี่คือเรื่องจริงคือถ้าไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่คือเราไปเที่ยวอ่ะ
งานศพอะทำได้ไหม
โอ้โห
ไม่เจตีฟังผมนะคือถ้าเจตีไม่อยู่ใช่ป่ะแล้วเสื้อให้พวกผมจะจำเลย
ใช่จะจำ
ถึงเสียตีจะไม่อยู่แต่เสื้อตัวนี้เขาก็ให้เรามาเก็บไว้
เป็น
แบบนี้เลย
ที่ระลึกไว้
พี่ตีระลึกอยู่ในเสื้อพี่
พี่จะอยู่กับผมตลอดไป
ใช่พี่เป็นตัวแทน
เราจะได้คิดไงว่าเขาให้เรามา
โยโย่เดี๋ยวเราจองกันเดี๋ยวเพื่อนกันเดี๋ยวเราไปจองกันเลยเพื่อน โปโลที่เราจองไว้เดี๋ยวเราไปจองกันเซ็นทรัล
อ๋ออาดิดาสไทยแลนด์อะนะ
เดี๋ยวไปจอง
โอเค
ขอบคุณไนกี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
แค่นี้ก็หมดแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ขายแล้วคนอื่นอ่ะ
ได้ไหมล่ะ60,000อ่ะได้ไหมล่ะทำเพื่อครอบครัว
แม่งนึกถึงคนที่เขาออกแบบแล้วเขาจะได้อะไรละแจ็คทีมงาน
ได้ไหมเอาก็ออกให้กติก็ออกให้60,000อ่ะ
เคยเลือกเสื้อใส่เลย
คือกูลงทุนไป
ก็ต้องซื้อให้ด้วยใช่ก็ต้องซื้อให้ด้วยไง
กูรวยมากมั้ง
โอ้เดือน500,000นอกไม่รวยได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดความจริงดิ เปิดเผยซะ
เดี๋ยวเฮียพูดซะแบบเปิดเผยเลยสัตว์รู้หมดเลยว่า
เท่าไหร่นะ
480,000อ่ะ
ให้พูดของมึงไหม
อะไร
ไปดีกว่าไอ้สัตว์ไม่กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ต้องเดินด้วย
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวดิเฮีย
ผมไม่มี
เกี่ยวดิสัตว์
ไม่มีเฮียอะไร
ไม่มีผมไม่มี
ด้วย
เซ็นอะไรให้คุณเซ็นอะไร
นี่นี่
โอ้คนเขารู้กันให้ลืมอย่างเงี้ยพูดอย่างงี้ก็คนเขารู้กันให้ลืมหมดอย่างเงี้ย
เฮ้ยเจตีหักคอจัดเลยซื้อก็ได้วะอย่าไปขอกันเลยว่ะ
ช่วยอันนี้พี่พูดจริงๆว่า
มีรายเดือนไหมพี่แบบผ่อน
ไม่ได้
มีผ่อนบ้าง0% อ่ะ
0% อย่างเงี้ยใช้บัตรเครดิต
รุ่นบัตรมาตรการรุ่นบัตรมาเตอร์
Shopee Pay ป่ะ Shopee Pay ป่ะ Shopee Pay อ่ะ Shopee Pay
ถ้า
คนละครึ่งพี่คนละครึ่ง
ไม่ซื้อก็เงียบ
ไม่ซื้อก็
ผมใช้คนละครึ่งพี่ผมใช้คนละครึ่ง
ก็เขาจะซื้อก็ผ่อนได้ไหมล่ะก็จะซื้อแต่ผ่อนได้ไหมล่ะ
0% 10 เดือนอ่ะพี่ 0% 10
พี่ของธนาคารอะไรก็ได้
เอาจริงนะคือ
เดือนละ240 บาท
ไม่มึงฟังนะกูได้เงินวันละ30อ่ะกูผ่อนได้ไหม
ใช่
ก็อยากได้
ทุนน้อยอ่ะพี่วัยรุ่นทุนน้อยอ่ะ
พวกกูก็ไม่ได้
ก็คงมีแค่นี้อ่ะ
ฟังและใครโดนที่เพิ่งมา
กำลังสร้างตัวอยู่พี่สร้างตัวอยู่
ไปรุ่นนี้สังคมไม่เข้าใจอ่ะพี่
ไม่ใคร
โดนที่เพิ่งมาส่ง
เดินจับได้แล้วไม่ได้ซื้อไม่ได้แล้วได้ตัวเดียวแล้วตอนนี้
เดือนละ240อ่ะได้ไหมล่ะเดือน240
ที่บอกว่ายกด้วยตัวเองยังยกไม่ได้อ่ะฮะนั่นคืออะไร
ไม่งั้นมึงเอาไปแทนไหมล่ะงั้นกูเอาเสื้อ
นั่นกี่หมื่น
40,000 40,000กลมๆ40,000
ผ่อน36 เดือนได้ไหม
40,000ที่อะไรแจ็คที่นี่
ได้ไหมล่ะ240อ่ะต่อเดือนอ่ะ12 เดือนจ่าย12 เดือนด้วยอ่ะ
พอพานออ่างสระอพอ
ผ่อน
ผ่อน
ผ่อนได้
ผ่อนได้ผ่อนได้
บายอาตี
พี่ตีจริงนะเนี่ย
ไม่แต่ถ้าผ่อนได้เดือนละ240บาทซื้อกันทุกคนเลย
ก็ได้
ใช่
ผมเอาอยู่แล้ว
มันดูไม่เยอะไปพี่เดือนละ240อ่ะ
คอลเลคชันอาตี๋
ใช่
คอลเลคชันอาตี๋นี่มีของคนอินเดียปะ
อ้าว
ไม่แต่คน
ไม่ต้อง
รู้ไม่ต้องซื้อเขารู้เขาโอนเข้าอัตโนมัติเลย
เจตีไม่ต้องมานั่งเก็บถึงเวลาพวกผมโอนให้เลยไง
ถึงเวลาผมโอนปั๊บ
พี่ไม่ต้องทวง
ไม่ต้องทวงด้วยต้องทวงด้วย
ใครเขาจะโกงเราพูดกันทั้งนั้น
เวทด้วยเวทด้วย
พี่นอนรอแบบ
พี่คนกันเองพี่คนกันเอง
ปากเห็นลิ้นไก่
พอสิ้นเดือนพี่เตรียมเลยเงินเข้าบัญชี
ตีคิดแค่นี้นะ ถ้าซื้อถ้าพวกผมจ่ายตอนเนี้ยทีเดียว รับเงินทีเดียวจบ แต่นี่คือกินทุกเดือน
ใช่ทุกเดือน
ด้วยเป็นเงินระยะยาวอ่ะ
เอางี้วันละ20วันละ20วันละ20เดี๋ยวมาเก็บวันละ20เดี๋ยวมาเก็บเหมือนคนอินเดียที่กระสอบ
ให้พี่ด้วยพี่เพราะพี่อยากได้อะไรพี่จะได้แบบ
จดจำพวกผมไปตลอด
โอเคไม่เป็นไรกูไม่ขาย
ว่าเสื้อรุ่นนี้ขอบคุณ
เขาไม่ขายด้วยจากวีโอ้โหสุดยอด
วันละ20วันละ20อ่ะกลมๆวันละ20
เฮ้ยใครมีเงินบ้างของเงินหน่อยเดเลขหนึ่งเลขหนึ่งเอามาหน่อยเดพันสองพันเลขหนึ่งเลขหนึ่งเงินสดนะเงินสดจะเอากุญแจรถให้อะไร
ไม่มี
มี
ตอบอย่างมั่นใจเลยผม
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
วันละ20เป็นคนอินเดีย
อะไรมารถ5 6 โอ้6 6 2 5
189ครับ
ใช่คันนี้ว่าดูดิลองกดดูดิใช่ปะน่าใช่แหละ
ได้เดี๋ยวมึงหารครึ่งกับกูได้ซื้อตัวเดียวแล้วเดี๋ยวมาเอาใส่เดี๋ยวจดเลย
เออ
ผมหาด้วยผมเอากล่องพี่
ผมหา
ไอ้กล่องไม่เอากล่องแพงไอ้เหี้ย
เอาพี่ต้องเอากล่องไปขายต่อได้
พี่ตี
ไปเรียกสกอตไปได้แจ็คเรียกสกอตมาเล่าเด้ไปเรียกสกอตมาไปเรียกสกอตมา
สรุปว่าได้นะ20 บาทวันละ20
ครับ
โอเคดีลตามนั้น
สวัสดีครับคุณ subscribe ด้วยนะครับ
ผมขอตัวนะ
ลานุขอบคุณจีลานุด้วยนะครับ
พี่เดือน240
คือผมซื้อถึงบ้าน
ได้หาแล้วผมมาพี่เอาเสื้อผมเอากล่อง
ไอเซิร์ฟมึงสนใจปะล่ะวันละ2เดือนละ240มันดูไม่เยอะไปเว้ยมันดูไม่เกินตัวไปอ่ะได้ปะล่ะพี่เต๋
10 เดือนอ่ะ
เดือนละ240
10 เดือน
อยู่แล้วไม่หนีไม่หาอยู่แล้ว
เห็นแก่น้องเห็นแก่น้องตาดำๆ
ราคาขึ้นแน่นอนเสื้อตัวเนี้ยกูบอกเลยราคาขึ้นยังไงก็ขึ้นแน่นอน
จริงจริง
ซื้อ 2,500 ขายได้สัก 1,500
เนี่ยเรียกไม่เรียกบ้านเรียกคฤหาสน์แล้วเรียกคฤหาสน์แล้ว
อันนั้นเรียกตกลุง
แล้วมีลายเซ็นพี่ตีอีกยิ่งขึ้นไปอีก
เฮ้ยตีขอลายเซ็นด้วยนะ
เออพี่ได้ไหมล่ะเซ็นกล่องอะไรแบบนี้
ไม่เสื้อมันต้องผลิตจากโรงงานแล้วมันก็ส่งถึงบ้านเลยไงก็ต้องไปรอไปเที่ยวก็ไปค่อยเซ็นไง
ไม่แล้วคือเจ้าของขายเสื้อแต่ไม่ผ่านมือเจ้าของอย่างงี้พวกผมก็ไม่นี่
แล้วมันจะขังเหรอ
แล้วมันจะ
ไอ้เหี้ยคนขายเสื้อไหนมานั่งปั๊ม
ไม่แล้วพี่ราคาตก
กูนี่ไง
ราคาตกราคาตกราคาตกไม่ผ่านมือพี่ตีราคาตก
กูเสื้อมาถึงบ้านก่อน
แล้วพี่นั่งปั๊มเองไหม
ไม่แต่
นั่งผลิตเองไหม
น้ากูอะขายนี่เลยเซ็นเองกับมือเลยทุกตัวหนังสือ
น้าเซ็นแต่ลุงไม่ได้เซ็น
ไม่แต่กูต้องทำงานไง
ลายเซ็นอ้าว
ต้องทำงานไง
เขาต้องการลายเซ็นจากมือลุงเขาไม่ต้องการลายเซ็นจากมือน้า
แต่เขาไม่ได้ขอกูไงถ้าขอกูก็เซ็นกูเซ็น
เข้าใจได้แต่นี้แบบอันนี้เขาเซ็นให้เองพี่เขาเซ็นให้
ยางก็ได้ไปแล้วประทับเอา
มาปั๊มอ่ะ
ใช่
จริงจริงจริงแต่ความพิติไม่ผ่านเลยโอ้ราคาตกราคาตกราคาตก
อาจีไม่เข้าใจคำว่าเราเขาเป็นแฟนคลับเขาซื้อของเราเราเขาก็อยากได้ลายเซ็นเราเปล่า
ถ้าคนผลิตไม่อยู่แล้วอ่ะ
เขาก็อยากได้ลายเซ็นตีอ่ะ
จบไหม
ได้หรอ
ทีมงานพุทธาซิ่ง
ไอ้ก็เซ็นให้หน่อยดีเซ็นให้หน่อยดี
ถ้าเซ็นไปแล้วเขาจะใส่ยังไงอะตีตอนซักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรจะเซ็นแล้วจะใส่ยังไงอะ
เป็นกล่อง
เซ็นที่กล่องเซ็นที่กล่องไง
กล่องก็ได้
คลินิกไม่หลุด
พี่เซ็นแล้วผมใส่กรอบไว้พี่ผมไม่ใส่ผมไม่ทัก
เข้าใจไหมถ้าการทำแบบนั้นอ่ะมันจะส่งเรื่องแพ็กเกจเรื่องการขนย้ายเนี่ยลำบากแน่นอนเพราะว่าต้อง
ไม่เขาส่งมาที่บ้านเราแล้วที่บ้านกูอ่ะกูก็ส่งไปให้ต่ออีกที
ไม่ใช่
ให้คนอื่นทำให้ทีมงานอ่ะมีไหมมึงอ่ะทีมงานก็มี
ไม่มีมันอยู่คนละที่กันหมดเลย
อยากเซ็นอย่างเงี้ยมึงก็เซ็นให้เขาไปสัก10 ตัวราคาตกแล้ว
พร้อมโอเคมาขายจบแล้วพอแล้วพี่แล้วพอแล้วไปไอ้แต่ให้น้าเซ็นจริงๆเหรอ
ไม่ใช่กูอะเซ็นไม่นะกูอะเซ็นชื่อหมายถึงเซ็นน่ะเซ็นใส่ที่อยู่ไอ้สัน
ไม่ทันแล้วดิมันไม่ทันแล้วดิ
ที่อยู่
เซ็นน่ะพูดเซ็นแล้ว
ไม่เซ็นหมายถึงเซ็นเขียนที่อยู่
ก็เขียนที่อยู่
ก็เหมือนกันเซ็นเหมือนกัน
กับเซ็นไม่เหมือนเซ็นคือเซ็น
ก็เรื่องของมึงก็เรื่องของมึง
เห็นไหม
แต่นะกูเซ็นทุกคำบรรทัด
เซ็นเห็นปะทุกตัวเห็นปะ
ก็เขียนไงเขียนใส่ที่อยู่ไงเบอร์โทร
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
บางคนใส่ชื่อผิดนี่กูจะเล่าให้ฟังเลยไอ้เหี้ยนี่กูอะจะเล่าให้ฟังมันมีคนนึงใส่เบอร์มาเบอร์ผิดแต่กูคุยอ่ะคุยกับตอนนั้นคุยกับพม่าอันนี้คุยกับพม่าน้องครับน้องได้สั่งเสื้อไหมครับอ๋อผมสั่งก็คุยกันอ่ะกูกว่าจะแบบเข้าใจอ่ะเพราะว่าคุยคนละภาษาก็พยายามติดต่ออีกคนนึงก็คุยประมาณโทรประมาณ3 รอบไม่รู้เรื่องเลยคุยไม่รู้เรื่องเลยก็พยายามจับใจความให้ได้อ่ะ
น้องพูดไทยได้นิดหน่อย
ได้แต่ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะก็เหมือนเขาไม่ค่อยเข้าใจอ่ะภาษาไทยอ่ะก็พยายามบอกว่าน้องได้สั่งใช่ไหมอ่ะกูก็คิดว่าเขาเป็นคนพม่าแล้วเขาสั่งเสื้อเข้าใจปะหรือว่าเป็นแฟนของเขาก็พยายามอธิบายให้เข้าใจอ่ะคุยกันประมาณเกือบชั่วโมงนึงอ่ะ
แล้วไงต่อสรุปสุดท้าย
ไม่ใช่เบอร์ผิดแค่นั้นแหละ
คือคุยกับมาม่าตั้งนาน
ใช่ ไม่ใช่
แล้วเขาบอก
เขาสั่งเสื้อคนละตัวกันไม่ใช่เสื้อของกูไง
เสื้อของคนอื่น
ใช่
แล้วให้เบอร์
เรามาใช่ก็พยายามคุยแบบให้รู้เรื่องอ่ะ แต่คนละภาษาไงภาษามันไม่ได้เหมือนแบบภาษาลาวอะไรประมาณนี้ภาษาลาวก็เข้าใจได้ง่ายไง
ใช่อันนี้จริงแต่น่าปวดหัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วประเด็นคือคุยเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม
น้าลุงนี่น่าจะเหนื่อยอ่ะเซ็นเหนื่อยเลย
ได้เยอะเซ็นโอ้ย300-400 ตัว
ใช่โหเซ็นคนเดียวเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้เซ็นด้วยตัวเองเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ เจ้าตัวไม่ได้เซ็นด้วยตัวเองเลยอ่ะโหน้าเซ็นหมดน่าจะเหนื่อยน่าดู
เขียนที่อยู่เฉยๆครับผมไม่ได้เซ็นลายเซ็นให้ใครเลยไม่มีใครได้ลายเซ็นเลย เพราะว่าไม่มีใครขอ
ก็คนที่ได้ไปเนี่ยเขาแบบช็อกไหมที่ว่าเขาช็อก
ไม่มีลายเซ็นกูไม่ได้เซ็นให้ใคร
ไม่หมายถึงน้าเขียนลายมือสวยอย่างเงี้ยแบบรับไปแล้วช็อกไงสวย
แต่ยังไง
ก๊อปปี้ใช้เครื่องปริ้นเราแล้วแปะ
ไอ้ไทย
ว่าไงครับ
ยังไงก็ต้องซื้อเสื้อเศรษฐีอ่ะ
ใช่เหรอพี่ตีมีไซส์อะไร
เพราะว่าถ้าเป็นอะไรไปเขาบอกแล้วว่าขอให้เราต้องใส่ไป เพราะว่าถ้างั้นเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเราไม่มีเสื้อใส่ไปงานแน่นอน
เขาเป็นจริง
เสื้อก็ไม่ได้อีกเขาเน้นย้ำใช่ไหมถ้าเป็นอะไรต้องใส่
เน้นย้ำต้องใส่เสื้อตัวนี้เลยถ้าเป็นอะไรไปอ่ะ
คือถ้าเขาเป็นอะไรไปเสื้อขึ้นมีมูลค่าอะไรใช่ไหม
ไม่มีใคร
งานไปก็ได้แค่100 คน
ไม่มีใครได้ลายเซ็นผมอยู่แล้วฮะเพราะว่าผมเซ็นไม่เป็น
แน่นอน เหมือนพระ
เฮ้ยสกอตมายังเนี่ยกูให้โทรหาสกอตเนี่ยมายังเนี่ย
มันจะเพิ่งเปิดอ่ะลุงเราแป๊บนึง
โทรไปดิแจ็ค
เจ้าของเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาหรือเปล่า แจ็คไม่อยู่ตรงนี้นะ
โน่นอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ยหัวได้อยู่ข้างหลังเนี่ยนี่ใครเนี่ย ไม่ทำไมทรงผมมันเท่จังวะ ใครวะเนี่ย
ไอ้เต๋ยครับไอ้เต๋ยปะ
เต๋ย
ไอ้เหี้ยทรงผมเท่จังวะเดี๋ยวไปเปลี่ยนทรงผมใหม่ดีกว่า โคตรเท่เลยวะ
พี่ตีอย่าลืมไหมพี่
เอาจริงเราควรนิมนต์พระมาทำบุญหน่อยนะ
ไม่ใช่แค่ทรงผมนะครับ
บ้านใหม่
คิดมาก
ไหนอะไรหน้าตาเหรอไหนดูหน้าดิ
ฮะ
โชว์ไว้
แต่อันนี้คือมึงจะโชว์อะไร
มีดีก็ต้องโชว์
อะไรอ่ะ
มึงไม่ต่างกันเลย
ปิดไว้เหมือนเดิมอ่ะปิดไว้เหมือนเดิมฮะ
คิดแต่นอนเด็กกูมา JK กูคิดไม่ออกแกนะมึงมาเซ็นมึงเวกูกูกับกูมาคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's